อาจารย์เริ่มยังไงบอกหน่อยเขาบอกว่า A และ B เดินด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอแต่ไม่ใช่อัตราเร็วที่ถูกต้องเพราะเดินช้ากว่าเวลาจริง ถูกไหมเดินช้ากว่าเวลาจริงหมายความว่า
มาเทียบบัตรยา
เทียบเป็นจักรยานเลยธรรมดาเลยไอ้นี่ดูไอ้นี่กี่ชั่วโมงกี่นาที
5 ชั่วโมง 36 นาที
อุ้ยเยี่ยมมาก5ชั่วโมง36นาทีถูกไหมไอ้เนี่ยกี่ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
6ชั่วโมงถูกไหมครับ6ชั่วโมงไอเนี่ยตรงนี้กี่ชั่วโมง
562 นาที
อ่ะเอาเป็นชั่วโมงก่อน 20.28 น.ลบด้วย 11.36 เท่าไหร่ครับ ลบได้ไหมลบไม่ได้ต้องยืมมาเป็น19แต่อย่าลืม1ชั่วโมงกี่นาที60ตรงนี้ก็เป็น88ถูกปะก็เลยเหลือ 8.52 น.ถูกไหม8ชั่วโมง52นาที โอเคป่ะถ้าเอาให้ง่ายเราเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นนาทีตรงนี้กี่นาที5ชั่วโมงนี่กี่นาที300ป่ะแสดงว่าตรงนี้ก็เป็น
336
336นาที ถูกไหมไอเนี้ย
เออ
8 6 48 480 480บวกกับ 52 532นาทีถูกไหมไอเนี้ยกี่ชั่วโมงไอกี่นาที360นาทีถูกไหมอ่ะเทียบยังไงบอกหน่อยอาจารย์
532 เอา316หาร360จะเท่ากับ
นี่เราให้ตัวนี้เป็น x เนาะ ได้ไหมแล้วก็อย่างนี้เลยถูกป่ะ <laughs> เล่นง่ายๆอย่างนี้เลยเห็นไหมง่ายๆดื้อๆเลย360ส่วน x เท่ากับ336ส่วน532ถูกไหม โอเคเสร็จปุ๊บเราก็ทำไงหาค่า x ถูกป่ะอ้าวหาค่า x x เอา x คูณไขว้ขึ้นมานี่นะตัวนี้ก็จะกลายเป็น360คูณ532หารด้วย 336เพราะฉะนั้นเราจะได้ออกมา
3 3
x เท่ากับเอาอะไรตัด
6
เอา6 6 6 5 30 6 6 36 6 6อะไรตัด
2
เอา56ตัดเลยได้ไหม นะ ไม่ได้ดูแล้วไม่ได้เอาอะไรตัดเอา4ตัดแล้วกัน4 1 4 4 4 16ถูกไหมอันนี้4ตัด4 1 4 4 32 4 32เอา7ตัด7 2 14 7 1 7 7 9 63เอา 2ตัดเหลือ30แสดงว่าได้
2
x ออกมาเท่ากับ570 570นาทีถูกปะ570นาทีคิดเป็นกี่ชั่วโมงเอาอะไรหารเอา60หาร6 9 54ก็5ชั่วโมงกับกี่นาที30นาทีถูกไหมแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น9ชั่วโมงเพิ่มอีก9ชั่วโมง9ชั่วโมงก็เป็นกี่นอ21นอกี่นาที30นาทีแสดงว่า x เป็น21 y เป็น30 21บวก30เท่ากับ51โอเคไหม จดไว้